วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้กันจ้า นี่ เราก็ลวกเส้นสปาเกตตี้ไว้แล้วล่ะ แล้วก็จะมีหมูบดนะคะ แล้วก็จะมีซอสสปาเกตตี้สำเร็จแบบนี้นะเพื่อนๆของเพียวฟู้ดนะคะ คืออร่อยมากนะทำไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเอาผัดเนาะ ก็แค่ลวกเส้นลวกหมู แล้วก็เทซอสคลุกเคล้าก็ทานได้เลยนะคะ แต่เราอ่ะจะเพิ่มความอร่อยด้วยการผัดหมูนิดนึงนะ นี่ เราก็ตั้งกระทะตั้งเตานะ ใส่เนยลงไปนิดนึง ถ้าใครไม่ใส่เนยก็ใส่น้ำมันก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ใส่ทั้งสองอย่างก็ได้ ถ้าใช้แบบกระทะแบบว่าเทฟลอนนะนะเพื่อนนี่ เราก็จะผัดหมูก่อน นี่จ้าผัดหมูสุกแล้วเราก็เทซอสสปาเกตตี้ลงไปเลยนี่ โอ้โห ถ้าใครแบบชอบความเข้มข้นจะใส่เยอะๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเนาะ นี่เราทำทานเองในบ้านนะ คลุกซอสเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นตามลงคลุกๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆทำง่ายๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นซอสสปาเกตตี้ของเพียวฟู้ดนะคะ อร่อยมาก เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากเอาผัดก็แค่ลวกเส้นกับลวกหมูใช่ไหม แล้วก็เทซอสลงไปคลุกเคล้าก็ทานได้เลยนะเพื่อนนี่ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความอร่อยโดยการเอาหมูมาผัดอ่ะก็ทำแบบเราเลยง่ายๆเลย นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจซอสสปาเกตตี้ตัวนี้นะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะ